เอาเมื่อวานนี้นายกเปิดใจหลายเรื่องเก็บตกไปเลยไหม
อ่า ค่ะ
เก็บตกไปเลย นายกเศรษฐาทวีสิน ที่เป็นไฮไลท์นำเสนอไปแล้วก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
เรื่อง ค่ะ
ต้องการให้มีการทบทวนว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย มันไม่ได้หรอก
มันใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ท่านนายกบอกว่ามันมันนานไปไม่มีใครเขาตั้ง ยี่สิบ ปีมันนานไปเนี่ยค่ะอ่านี่ไงท่านบอกไม่เชื่อ
แล้ว
ไม่เชื่อกับการวางแผนแล้วล็อกตัวเองไว้ยาวนานเกินไป
อืม
มันไม่มีใครวางแผนเอาไว้ยาวนานถึง
อืม
ยี่สิบ ปี แม้กระทั่ง ห้า ปียังทำได้ยากเลย เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็วค่ะ
ส่วนประเด็นต่อมาที่ดูจะเป็นเรื่องอัดอั้นตันใจก็คือเรื่อง
ค่าแรงค่ะ
อ่า
เออคือท่านก็บอกว่าผมไม่มีความสุขค่ะ
ค่าแรง อืม
แล้วก็เชื่อว่ารัฐมนตรีแรงงานก็ไม่มีความสุข เพราะท่านเองก็อึดอัด
อืม
ไอ้เรื่องกลไกกำหนดค่าแรงเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าของพวกนี้เหมือนอย่างที่ผมบอกมันเป็นเรื่อง อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะ จิตใต้สำนึก
อืม
อ่ะ มันเป็นเรื่องของความเหมาะสม บอกเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมเจอนายกมาเลก็ยังบอกเลยว่าถ้าเราไม่สามารถยกค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาได้ ความเจริญเติบโตของประเทศจะต่ำมาก
อืม อืม
และท่านก็ย้ำว่ามันเป็นเรื่องใจเขาใจเรา
อืม
เรื่องไตรภาคีเป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องข้อบังคับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
พวกเราคนไทยเนี่ยอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันด้วยอะไร
อืม อืม
ด้วยความอยากจะให้ทุกๆคนมีความสุขใช่ไหม อยากให้ทุกๆคนมีกินมีใช้ตามความเหมาะสมใช่ไหม อย่างกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยท่านนายกบอกว่าขึ้นแค่สองบาท
อ้าวนี่ยกเป็นตัวอย่างเมื่อวานนี้อัดอั้นเลย
อืม
ช่วงที่มาห้องรังนกกระจอกเนี่ยตอนนั้น ถึงขนาดย้อนถามนักข่าวเลยนะ เอาคุณรู้สึกยังไงเหรอฟังตรงนี้อีกสักทีหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม ไอ้ตอนที่อยู่เนี่ยเนี่ย
ที่รู้สึกบั่นทอนความรู้สึกมากที่สุด
เอาตรงๆเลยนะ เรื่องว่าความรู้สึกไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่ายการเมืองไม่ได้เกิดขึ้นจากฝ่ายผู้สื่อข่าวหรืออะไร เรื่องผมสะเทือนใจมากสุดคือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำมันไม่เรื่องของไตรภาคีใช่ไหมครับมันก็มีเรื่องของที่เขาเราเรา ใช่ไหมผมไม่ได้ผมไม่ได้เสียใจที่คนมาว่าว่าเห็นไหมพูดไปแล้วทำไม่ได้ ดีแต่พูดเพราะดีแต่พูดพูดไปแล้วทำไม่ได้มันมันไม่ใช่ตรงนั้นมากกว่ามันเป็นหลายเรื่องมันไม่จำเป็นต้องอิงกับกฎหมายหรือไตรภาคีไม่เรื่องของ ของสามัญสำนึกไม่เรื่องของเห็นเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันน่ะ ก็ต้องพยายามต่อไปก็ต้องผมว่ามันก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับใช้ใบลายอำเภอใบลายอาชีพ พูดคุยแก้ไขกฎหมายหรือเปล่าเอาแค่ใจเขาใจเราอะ วันนี้คุณจบมาคุณเงินเดือนสามหมื่นเก้าปีแล้วคุณเงินเดือนสามหมื่นวันนี้คุณเงินเดือนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทคุณ happy ไหม ไม่ happy เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าคุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องกฎหมายเลยดีกว่าคุณเอาแค่นี้คุณ happy ไหม ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณนะ ว่าผมช่วยกันเขียนหรือเปล่าผมได้ถามว่าคุณเห็นด้วยหรือเปล่า คุณเห็นด้วยกับเขาจะขึ้นขนาดนี้เหรอ อ่า แล้วหน้าที่คุณคืออะไร หน้าที่คุณคืออะไร เปล่าผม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 ไม่ทราบแล้วแต่คุณจะคิด เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึก ใช่ไหมแทนที่คุณมานั่งถามผมผม จุดยืนผมชัดเจนอยู่แล้วคุณถามผมผมอันที่อัน unhappy เรื่องอะไรมากสุดผมผม unhappy เรื่องนี้ ใช่ไหมครับ ผมอธิบายให้คุณฟังแล้วไม่มีใครไม่พยักหน้าเลยว่า ว่าไม่เห็นด้วยอ้าว
นี่ท่านผู้ชม คือ ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยอ่ะถามท่านผู้ชม คิดว่าเห็นด้วยกับอัตราที่เขาขึ้นมาล่าสุดไหม
อืม สอง บาทไปจนถึง สิบหก บาท มี สิบเจ็ด กลุ่มอะค่ะ
อ่า ขณะเดียวกัน หรือท่านจะไม่เห็นด้วยเพราะอะไรยังไง ประเด็นนี้มันน่าสนใจตรงที่มันก็เหมือนไก่กับไข่นั่งไป
ค่ะ
คนที่ไม่เห็นด้วยในคนที่ไม่อยากให้ขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวผู้ประกอบการเจ๊ง
อืม
ย้ายฐานการลงทุน แล้วก็รวมถึงประเด็นว่า เดี๋ยวข้าวของก็ขึ้นนำไป
อืม
ขึ้นไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ขณะที่อีกทฤษฎีหนึ่งอย่างคุณเศรษฐา ไอ้ย้ายฐานการลงทุนไม่จริง
อืม
วาทกรรม
อืม
ขณะเดียวกัน ไอ้ขึ้นราคาสินค้า ไม่ขึ้นค่าจ้างผู้ประกอบการก็ขึ้น
ค่ะ
ดูเหมือนว่าสังคมส่วนใหญ่ในทฤษฎีนี้ จะมองในมุมว่าสังคมส่วนใหญ่ เข้าข้างผู้ประกอบการหรือเห็นใจผู้ประกอบการแต่มุมหนึ่งมันก็เป็น เอส เอ็ม อี
ค่ะ
มันก็พูดยากถูกไหม แต่เหมือนกับว่า มุมของค่าจ้างเนี่ยมุมหนึ่งคิดถึงความเป็นมนุษย์เนี่ย ค่าจ้างมันควรจะรองรับพื้นฐานของการที่จะพออยู่ได้
อืม
ใช่ไหม คือคนเรา มันจะมีค่าจ้างเท่าไหร่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ มันควรจะเป็นขั้นต่ำตรงนั้น
อืม
นี่คือเขาเรียกว่ามาตรฐานของสังคม
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าไปคิดว่าแค่นี้อยู่ได้แล้วก็ต้องถามว่าอยู่ได้จริงไหม
อืม
ถูกไหมน้องไว้ เออ แต่ดูรวมๆนะเรื่องนี้ดูเหมือนดูเหมือน ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่จะไปในมุมที่ จะทำให้ เห็นใจผู้ประกอบการ
อืม
มากกว่าไหม สื่อสารมวลชนนี่ก็เหมือนกัน น้องไบร์ท
อืม
เออ ขณะที่ เราไม่มีเนี่ย การควบคุม ราคา อ่า ข้าวขั้นต่ำ
อืม
น้ำมันขั้นต่ำต้องควบคุมขั้นสูง
อืม เพดาน
เพดานน่ะ
ค่ะ
เรากำหนดไหม ผู้ประกอบการถ้าขายในประเทศจะต้องขายไม่เกินเท่านี้
อืม
มันไม่มีกฎเกณฑ์ควบคุมนะน้องไบร์ท
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันมีค่าจ้างขั้นต่ำคือ อย่างที่ว่า มันก็เป็นสองมุม อ่ะ
อืม
นี่ต้องตามกันดูแหละ อย่างที่บอกอะ ไม่งั้นก็เถียงกันไม่จบ ในแง่คุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ก็ยังพูดนะน้องไบร์ท ข้อจำกัดในการทำงานรู้หนึ่งกฎหมาย สอง หลายเสาหลักที่จะเข้ามาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเคารพองค์กรอิสระที่จะเข้ามาตั้งข้อสงสัย นี่ ก็ต้องระวัง ก็ประมาณว่าเผลอไผล ไปสั่งการอะไรเขาบอกแทรกแซงน้องไบรท์
ค่ะ ท่านก็จะผิด
องค์กรอิสระนี่มาเต็มเลย
ค่ะ
พร้อม ก็ขนาดการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีอ่ะ
กรณีท่านนายกยิ่งลักษณ์
เออ
ค่ะ
ย้ายออกจากเลขาธิการสภาความมั่นคง
สมช ค่ะ ค่ะ
<laughs> นั่นคุณยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งเลยนั่นน่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ในที่สุดศาลฎีกาจะพิพากษาว่า ไม่มีเจตนาพิเศษ
ค่ะ ยกฟ้อง
เออในขณะที่สังคมโดยทั่วไป ถ้ายึดโยงกับประชาชนอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะเอาพูดถึงหลักทั่วไปได้พูดถึงคุณถวิลนะ คือ อ่าเขาเข้ามาเขาก็ต้องสามารถโยกย้ายข้าราชการได้ในระดับหนึ่ง
ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
ใช่
ค่ะ
ก็นายกก็ต้องโยกย้ายระดับหัวหน้าหน่วย
ค่ะ
แต่ถ้าลงไปกว่านั้นอันนี้ว่าแทรกแซง
อืม
ถูกไหมต้องไป แต่ถ้าเกิดโยกย้ายไม่ได้เลย มันก็ไม่ยึดโยงกับประชาชนไง
อืม
เพราะถ้าเกิดเขาโยกย้ายผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปไปกลั่นแกล้งรังแกแล้วผู้คนเห็น พวกพ้อง เขาก็จะไปตัดสินในการเลือกตั้ง
อืม
ประชาชนตัดสินหรือแม้กระทั่งวิพากษ์วิจารณ์อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่คุณถวิลนะแต่หมายถึงหลักโดยทั่วไป เบื้องหน้าเบื้องหลังก็เป็นที่รู้กันนะเวลานั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งศาลฎีกาก็บอกว่าไม่มีการต่อสู้หรือมีหลักฐานชัดเจนในประเด็น ต้องการให้พี่ชายคุณหญิงพจมาน
อืม ไปเป็นผบตรค่ะ
มาเป็นผบตร ก็เลยย้ายผบตรมาเป็นเลขาสมช
ค่ะ
และให้เลขาสมช ไปอยู่ที่สำนักนายก
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็มีข้อต่อสู้กันแต่ว่าเอาแบบชาวบ้านเลยเนี่ย
อืม
ท่านนายกย้าย ไม่ได้เลยในตำแหน่งผมยกตัวอย่าง เลขาสมช
อืม
ปลัดสำนักนายก
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะแต่ถ้าลงไประดับผู้กำกับตำรวจอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ผิด
อืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยเท่านั้นเอง อันนี้ข้อหนึ่งแอมเมื่อวานนี้เปิดใจ แล้วเปิดใจต่อไปอีกนะน้องไบร์ท เรื่องกรณี อะไรเนี่ย อ่า happy ไหม ไม่มีสิทธิ์ว่า happy หรือไม่ happy เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่มีสิทธิ์เสนอตัวเข้ามาต้องทำเต็มที่ คุณต้องมีความสุขกับงานคุณต้องหลงรักงาน ไม่งั้นคุณไม่สามารถทำได้หรอกสี่ปีเพราะตั้งใจจะอยู่สี่ปี
อืม
ตั้งใจอยู่สี่ปี
ค่ะ
แล้วก็บอกเลย การเข้าไปอภิปรายเอางบประมาณสัปดาห์หน้าวันที่สาม สี่ ห้า มกราคมไปชี้แจงเอง
ท่านจะไปชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ ท่านบอกลงตารางงานเอาไว้แล้ว
คือก่อนหน้าเหมือนถูกคำถามว่าหลบกระทู้หรือเปล่า
กระทู้สด
แต่มุมหนึ่งตอนอภิปรายนโยบายก็ไปเองอันนั้นไม่ไปเองไม่ได้น้องไป
ค่ะ
แกก็อยู่ตอบนะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้มีเสียงไหมช่วงนี้
ความตั้งใจอยู่สี่ปีใช่ครับ ความตั้งใจเพราะเป็นธรรมดาครับต้องสู้เยอะอยู่แล้วสู้กับตัวเองสู้ความคาดหวัง สู้ความต้องการของประชาชนแน่นอนครับมันมันมันสู้อยู่แล้วครับ ถ้าเราหยุดทำงานเราทำไม่มีผลงานเมื่อไหร่มันมันมันก็เป็น มันบ่งบอกถึงจุดจบอะ so far so good อะก็ยังไหวอะไม่ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ไม่ไม่ทำให้บั่นทอนหรือว่า คิดถอยหรืออะไรไม่มีครับ
สิ่งที่ happy ที่สุดตลอดสามเดือนคืออะไร
ยังไม่มีอะไรที่ happy ที่สุดครับไม่มีที่สุดอะมันก็ยังต้องทำได้ทุกอย่างมันยัง improve ได้หมด เป็นหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ว่า happy ไม่ happy เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่มีสิทธิ์พูดอะจริงๆแล้วมันไม่มีสิทธิ์อะมันมันคุณเสนอตัวเข้ามาทำแล้วคุณต้องทำให้เต็มที่ คุณต้องคุณคุณคุณต้องมีความสุขกับงานคุณต้องหลงรักงานไม่งั้นคุณไม่สามารถทำได้หรอกสี่ปี นะครับเพราะว่าคุณแบกความหวังของคนหกสิบแปด หกสิบเก้าล้านคนไว้เนี่ยมันก็ต้องทำให้ได้เต็มที่
อืม นี่ฮะ ขณะที่ประเด็นของเพื่อไทยเรื่องค่าจ้างที่อัดอั้นตันใจเหลือเกินเนี่ยเพราะหาเสียงเอาไว้ว่าปีแรกสี่ร้อย
ค่ะ
ปีที่สี่หมายถึงปีเจ็ดสิบถ้าอยู่ครบ
หก หกร้อย
อ่าแต่ของก้าวไกลที่เขาหาเสียงไว้เนี่ยปีแรกสี่ร้อยห้าสิบเลยนะฮะ
ค่ะ
เออ มันก็ต้องมาดูว่าตอนนี้มันเป็นประเด็นเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
เพราะกฎหมายกำหนดเรื่องไตรภาคี การเมืองเข้าไปแทรกแซงไม่ได้ใช่ไหม ไม่งั้นองค์กรอิสระก็รออยู่เลยเนี่ย
อืม
หรือยังไงท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน คุณเศรษฐา ถ้าฟังดูคนจำนวนมากก็บอกเอาพูดแล้วทำไม่ได้ซึ่งก็จริงอ่ะ
อืม
ก็ทำไม่ได้ <coughs> แต่ถ้าจะอะไรยังไงก็บอกเอามันยังไม่ครบปีนับปีตอนไหนอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชม หรือยังไง ใช่ไหม
ค่ะ
บางอันจะต้องใช้ทางอ้อมอย่างที่บอกกันน้องไบรท์
ก็คือไปขึ้นค่าไฟแทน
อย่าไปใช้คำว่าขึ้น
คือไม่ลดให้
คือลดให้ประชาชน
ค่ะ
เหมือนกับสูตรก่อนหน้าที่ทำไปช่วงหนึ่งแล้วภาคอุตสาหกรรมจะตายเลยตอนนั้นน่ะน้องไบร์ทจำได้ไหม
ที่แยก ที่จำได้แยกอุตสาหกรรมกับแยกภาคครัวเรือน คิดค่าไฟคนละอัตรา
ตอนนั้น คือให้ภาคประชาชนครัวเรือนเนี่ยใช้ถูก
ค่ะ
เก็บจากอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมแพงหน่อย
ค่ะ
เอามาอุดหนุนประชาชน
ค่ะ
อ่า และถึงเวลาถ้าโวยวายบอกเอาก็ลดค่าไฟเขาไม่ขึ้นค่าจ้าง เอาคุณเศรษฐาเคยพูดไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
อุตส่าห์ลดค่าไฟให้ นั่นอันนี้เป็นตัวอย่าง อุตสาหกรรมพาณิชยกรรม ไม่ต้องไปอันนั้นขึ้นปกติ
ก็คือ สี่บาทหกสิบแปด ตามสูตรที่กกพเขาเสนอมาค่ะ
ห้าบาทก็ไหว
อืม สูตรกกพเขาเขาอยากได้อยู่แล้วห้าบาท
คือเขาอยากได้ห้าบาทเลยเพราะเขาอยากจะให้ใช้หนี้กฟผ
เพราะตอนนี้คือไม่ได้ใช้หนี้เลยยืด
ไอ้สี่หกแปดนี่ยังใช้แบบน้อยที่สุด
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องใช้หนี้กฟผห้าบาท ภาคอุตสาหกรรมพาณิชยกรรม ส่วนประชาชนสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์หมดเลย
อืม อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<coughs>
รับรองต้องไป เป็นไปได้ว่า ฝ่ายนายจ้างอาจจะขอเรียกประชุมไตรภาคีด่วน เพื่อจะขอปรับขึ้นค่าจ้าง
ดีกว่าต้องจ่ายค่าไฟแพงใช่ไหมคะ <chuckles>
แล้ว มองมุมหนึ่ง มันก็แฟร์นะ
ค่ะ
น้องไบร์ท
ค่ะ
คนที่เอาไฟมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาควรจะได้รับการดูแลถูกไหม
อืม
มันเป็นพื้นฐานความจำเป็นแต่ถ้าคนใช้ไฟเพื่อไปผลิตเพื่อทำกำไรเนี่ย
ค่ะ
ทำไมต้องอุดหนุน
อืม เขาก็คงกลัวมันวนกลับมาว่าของมันจะแพงต้นทุนมันสูงขึ้นเราก็ไปซื้อแพงอีกอย่างนี้ป่ะคะ
เอาแล้วพูดอย่างนี้
<chuckles>
<laughs> ก็แล้วแต่มุมเพราะตอนนั้นเนี่ยโวยวายกันเลยน้องไบร์ท
ค่ะ ใช
เวียด่นามกลับกันจำได้ไหม
ค่ะเวียดนามอ่ะ
เวียดนามประชาชนแพง อุตสาหกรรมถูก
ค่ะ
นั่นเขาว่าอย่างนั้นก็แล้วแต่ทฤษฎีความเชื่อหรือยังไงท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมยังอยู่ในฝั่ง ที่คิดว่า คือไอ้ที่ขึ้นมามันก็น้อยไป ไอ้ใจถึงสี่ร้อยก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อืม ค่ะ
แต่ไอ้ที่ขึ้นมามันก็น้อยไปท่านผู้ชม
ค่ะ
หรือยังไง อันนี้ความคิดความเห็น
ค่ะ
ไหน ลูกจ้างไม่เห็นด้วยกับค่าแรง
คุณผู้ชมบอกว่ารัฐบาลไม่เอาจริงเอง อย่าไปโทษนายจ้าง
อืม
เพราะว่ามันเป็นไตรภาคีมีสามฝ่ายใช่ไหมคะ
อาสรยุทธพูดแบบไม่รู้เรื่องไตรพีคาคีรัฐบาลห้าในจ้างห้าลูกจ้างห้ารัฐบาลไม่เอาด้วยกับลูกจ้างก็คือจบ อาคุณ กรับกรัมแมนอะไรเนี่ย โถ โถ มติเขาเอกฉันท์บอกคุณ
ค่ะ ก็คือทั้งลูกจ้างนายจ้าง
จริงๆเนี่ยรัฐบาลอยากจะใช่ไหม
ค่ะ
รัฐบาลอยากใจขึ้นมากกว่านี้แต่รัฐบาลงงเฮ้ย ฝั่งลูกจ้างห้าคนกับนายจ้างห้าคนมันยกมือให้ขึ้นแค่นี้
อืม
รัฐบาลจะทำอะไรไม่ได้ห้าเสียง
ค่ะ
เคสนี้ไม่ใช่ในลูกจ้างเป็นเสียงข้างน้อย นี่บอกอะไรห้าเสียงรัฐบาลไม่เอาด้วยกับลูกจ้างก็คือจบ อะไร ถ้ารัฐบาลไม่เอาด้วยก็รัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อย
<chuckles> ค่ะ เพราะว่าสองข้างนั้นน่ะ สิบเสียงนั้นนะคะ สิบกับห้า ค่ะ
<laughs> นี่อย่าการเมืองมากจนลืมข้อเท็จจริง
ทำไมไตรภาคีฝ่ายลูกจ้างถึงยอม เออ ตอนนั้นที่เราเคยนำเสนอที่มุมฝ่ายลูกจ้างใช่ไหมคะ
มันก็ต้องไปตรวจสอบการเลือกฝ่ายในลูกจ้าง
ที่ไปเป็นตัวแทนน่ะอ่า
เข้าไปไตรภาคีแล้ว ท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะมันแปลก
อืม
เป็นปรากฏการณ์ที่แปลก ลูกจ้างสมัยนี้ที่เขาเป็นไตรภาคีสามารถคิดคำนวณธุรกิจธุรกรรมของนายจ้างได้
อืม
ลูกจ้างมันจะต้อง present ความ ใช้ชีวิตว่าลูกจ้างคนหนึ่งมีบ้านมี ครอบครัวกี่คนจะต้องใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไง
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่ลูกจ้างในไตรภาคีสามารถจะเป็นห่วงผู้ประกอบการที่เป็นนายจ้าง
คือตอนนั้นเหมือนเหตุผลก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้เนี่ยลูกจ้างก็ตกงานอีกได้รับผลกระทบ
อืม อืม
เขาบอกเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดขึ้นขึ้นค่าจ้างไปมากกว่านี้เดี๋ยวของมันจะแพงขึ้นกลายเป็นว่าคนทั้งประเทศต้องมาแบกรับความทุกข์ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะเหตุผลมันจะคุ้นๆประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
ค่ะ
อ่ะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชม อ่ะทำไมฝ่ายลูกจ้างถึงยอมก็นั่นน่ะสิผมก็ยังงง
อืม
ใช่ไหม เออ คือน้องไบร์ทคิดว่าถ้าเป็นน้องไบร์ทเป็นคนผู้ใช้แรงงานนะน้องไบร์ท น้องไบร์ทจะคิดถึงกลัวของขึ้นราคา หรือน้องไบร์ทจะรู้สึกว่า
เดี๋ยวนายจ้างก็อยู่ไม่ได้
เอาเงินเพิ่มก่อน
ไปเอาเงินเพิ่มก่อน
กำขี้ดีกว่ากำตดอ่ะ
เราก็ต้องอยากให้ขึ้นมากที่สุดเท่าที่มันจะขึ้นได้อะค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะ
อ่ะถ้าเราเป็น
ถ้าเราเป็นฝั่งลูกจ้าง
เราเป็นสาวโรงงานอ่ะ
อืม
พี่เป็นหนุ่มโรงงานอ่ะ
ค่ะ
เราจะคิดอะไรก่อน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มันถึงบอกว่าแปลก
อืม
เออ อะไรนี่เดี๋ยว อ่าลูกจ้างคงจะกลัวในอ่ายายจ้างย้ายฐานการลงทุน
ใช่เขาก็จะให้เหตุผลประมาณนี้แหละค่ะว่าหรือว่ากลัวว่าเดี๋ยวนายจ้างอยู่ไม่ได้ก็กลายเป็นลูกจ้างตกงานอีกอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาแค่พอประมาณเอาขึ้นเท่านี้
อืม อืม อืม
อ่า
อ่า
เนี่ย เอส เอ็ม อี จะล่มสลายเพราะทุนเขาน้อยอย่างเงี้ย
อืม อย่างนี้ก็ได้ ธุรกิจผมประกอบการบอกเลยถ้าเป็น เอส บี เล็กๆยังให้ระดับสี่บาทหกสิบ อ่า สี่บาทยี่สิบก็ได้
ค่าไฟใช่ไหมคะ
อ่า เอส เอ็ม อี ช่วยแต่ผู้ประกอบขนาดใหญ่ที่ใช้ไฟระดับไหนขึ้นไปค่าไฟสิบบาท อยู่ได้อยู่แล้ว ใหญ่ โรงงานประกอบรถยนต์
อืม
อุตสาหกรรม ยูนิตละสิบบาท
อืม
เอามาอุดหนุน เอส เอ็ม อี เป็นห่วง เอส เอ็ม อี ไม่ใช่เหรอ
เขาเขากลัวจะผลักให้ผู้บริโภคเลยคะ
ฮะ ผักก็ไม่เป็นไรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
<laughs>
อันนี้เป็นความสนุกสนานของการจัดรายการนะ อ่ะว่ากันต่อนี่ใกล้ละน้องไบรท์ตะกี้พี่เรื่องนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เขาร้องมาพี่ต้องเก็บไว้ก่อน
อ๋อเรื่องกระเป๋าสตางค์หายอะค่ะ
อันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
มีอะไรอีก ตะกี้ถึงไหนนะ
เก็บไว้ก่อน
นายกพูดถึงสองมกรานอนทำเนียบใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านนายกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวท่านดูฤกษ์อีกทีแต่คิดว่า
ไม่กลัวผีใช่ไหม
ท่านไม่เห็นพูดถึงนะ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นวันที่สองอ่ะ
ฮะ คือด้วยอาคารเก่าเนี่ยจะมีความเชื่อ
อืม
ซึ่งจริงๆก็ไม่น่าจะมีหรอก
ค่ะ
หรือว่ามี
ต้องถามท่านนายกให้ท่านไปลองนอนก่อน
อ้าวนี่นี่นี่
<laughs> คือท่านนายกบอกว่าเรื่องการนอนค้างที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยให้ทีมงานเตรียมอยู่ค่ะว่าจะให้ท่านเข้ามานอนวันไหน ไม่แน่ใจ
อืม
สอง มกรานี้จะนอนได้เลยหรือเปล่า ท่านบอกเดี๋ยวดูฤกษ์ก่อนนี่ท่านใช้คำนี้เห็นไหมคะ
อืม
ดูฤกษ์ก่อน
อืม
แต่ว่าวันที่หนึ่งมกราไม่อยากนอน
อืม
วันที่สองก็ดีนะ เพราะว่าตื่นมาวันที่สามจะไปทำบุญที่กระทรวงการคลัง
อืม
ค่ะ
อ่า คือเหมือนกับวันที่หนึ่งไม่ดีใช่ไหมมาดูแปลกไปสักนิดหนึ่ง
ท่านบอกอาจจะวันที่สองอ่ะ สองมกรา
เออเออ